สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 แล้ววันนี้คุณกำลังอยู่กับคลิปความรู้คู่ตัวนะครับ กับ Song3672 ครับ วันนี้จากการที่ผมทำคลิปมาสักพักหนึ่งเลยนะ ก็มีไปสะดุดกับความรู้หนึ่งนะครับ ที่มีเพื่อนๆจากทางบ้านถามมานะครับ เพื่อนมาทักว่าเสียงที่เขาได้ยินเนี่ย มันเรียกว่ากู่ฉิน ไม่ใช่กู่เจิ้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ไงว่าไอเสียงกู่เจิ้งกับกู่ฉิงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ พอมาหาข้อมูลถึงได้ใจความว่ากู่เจิ้นเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกเราจะเห็นกันคนไทยอะนะ เราจะเห็นกันแล้วเราก็จะคิดว่าไอเนี่ยเรียกกู่เจิ้ง แล้วก็จะเสียงคล้ายๆแบบเนี้ยมันจะเรียกว่ากู่เจิ้งนะครับ ซึ่งกู่เจิ้นเนี่ยนี่คือตัวนี้ body นี้นี่จะยาวประมาณ 160 เซนนะครับ เสียงจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์และเรามักจะเห็นในหนังจีนนะครับ แต่มันจะมีเครื่องดนตรีอีกประเภทหนึ่งของจีนที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่มันจะมีความต่างอยู่นี่มันคือกู่ฉินครับนี่ครับกู่ฉินเห็นไหมนี่ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีสายแค่ 7 สายเท่านั้นเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7อุ๊ย ทำ <laughs> ไมมันเกิด <laughs> เท่าที่หาข้อมูลนะ กู่ฉินเนี่ยจะมีหลายลักษณะนะครับ แต่สายจะมีแค่นี้นะครับ แล้วในส่วนของสายของกู่ฉินเนี่ยจะมีเส้นนี้นะครับ มีจุดแบบนี้เรียงนะครับ ในรายละเอียดบางยุคบางสมัยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วก็เสียงเขาจะไม่เหมือนกับกู่เจิ้งนะ กู่เจิ้งจะเป็นลักษณะนี้ มีทั้งหมด 21 เสียง แล้วก็มีสายหยองนะครับ สายแต่ละสายก็จะมีหยอง นี่คือเอกลักษณ์นะครับ ไอ้ตัวหยองเนี่ยมันจะทำหน้าที่กำหนดระดับเสียงนะครับ กู่เฉิน กู่ฉินนะครับจะไม่มี แต่จะมีจุดบอกตำแหน่งกดสายอยู่นอกสุดของลำตัวแทนนี่จุดพวกนี้นี่ต้องบอกว่ากู่ฉินเนี่ยนี่ตัวนี้นะครับ เป็นบรรพบุรุษของกู่เจิ้งครับนี่แหละ กู่ฉินเนี่ยมีบันทึกทางประวัติศาสตร์นะครับอาจมีอายุถึง 4,000 ปี ส่วนกู่เจิ้นนะครับจะถือกำเนิดมาเมื่อประมาณ 2,500 ปีที่แล้วครับ นี่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่ากู่เจิ้ง และ กู่ฉิงเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เสียง นอกจากรูปร่างแล้วถามว่าเสียงต่างกันไหม นี่เดี๋ยวซาพัชจะเปิดให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูข้อมูลกัน นี่เกี่ยวกับกู่ฉินครับ กู่ฉินพิณ7สายในตำนานนะครับโพสโดยคุณขนมปังขิงนะครับโพสที่โพสจังนะ นี่กู่ฉินนะครับกู่ฉินถือว่าเป็นพิณ จีนโบราณชนิดหนึ่งนะครับ มี7สายไม่ทราบยุคที่ปรากฏแน่ชัด แต่พบในจารึกกระดองเต่ายุคราชวงศ์โจวมีการกล่าวถึงนะฮะประมาณ 3,100 ถึง 3,200 ปีก่อนได้ หลายคนมีการเข้าใจผิดว่ากู่เจิ้งกับกู่ฉิงเป็นพิณชนิดเดียวกัน แต่ในความจริงแล้วกู่เจิ้งและกู่ฉิงเป็นคนละชนิดกันนะ กู่ฉินเป็นพิณ7สาย กู่เจิ้งเป็นพิณ21สายนะครับ นี้บนคือกู่เจิ้งและล่างคือกู่ฉิน กู่ฉินนะครับเป็นพิณจีนที่อาภัพเพราะขนาดละครกำลังภายในแปลไทยนะครับ ตัวละครดีดกู่ฉินชัดๆ มักพากเป็นดีดกู่เจิ้งซะงั้น นี่ถึงไม่แปลกว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักแค่กู่เจิ้งแถมไม่รู้จริงๆด้วยว่ามันมีสิ่งที่คล้ายๆกันเรียกว่ากู่ฉิง นิยายกำลังภายในเองก็ตาม บางครั้งบทชี้ว่าที่ดีดนะกู่ฉิน แต่คนแปลดันแปลว่าเป็นกู่เจิ้น อีกทั้งกู่ฉินเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่หาคนเล่นได้ยาก หาคนสอนได้ยาก แล้วก็หาแผ่นซีดีได้ยาก คนฟังก็มีน้อยนะครับ ถามว่าที่ความยากเพราะอะไร เพราะว่ากู่เจิ้นแบบ 13-16 สายเนี่ยปกตินะครับ จะมี 1 สายมี 2 เสียง แต่กู่ฉินเนี่ย1สายมี 34 เสียงครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณคูณ 7 เข้าไปเนี่ย บวกแถมเทคนิค 2 สายคู่ 3 สายพร้อมเพียงอีกเนี่ย จึงไม่แปลกใจที่เวลาเฉลี่ยของผู้ฟังวิชานี้ พื้นฐานเนี่ยดีดให้ครบทุกเสียงก็เหลือเฟือแล้วอะไรนะครับ ว่ากันว่านะครับถ้าจะเป็นเพลงได้เนี่ยเฉลี่ย 2 ปีนะครับ กว่าจะเป็นเพลงที่สะท้อนอารมณ์ ได้ถึง 10 ปี ความแตกต่างของกู่ฉินและกู่เจิ้งนะครับ นอกจากจำนวนสายคือ กู่ฉินเป็นเครื่องดนตรี เน้นช่วงเสียงต่ำ ทุ้ม เปรียบดังเสียงคนชราผ่านโลกลำพัน กู่เจิ้งเสียงสดใส ในกังวาน ช่วงเสียงหลากหลายออกแนวค่อนข้างไปทางสู่เสียงสูง ดุจเสียงครวญของดรุณีแรกรุ่น เพราะเหตุนี้กู่ฉินจึงไม่เหมาะกับการบรรเลงผ่านลำโพง เสียงจะตกลงไปมาก ต่อให้มือเทพเครื่องเสียงเทพมาบันทึกเสียงก็ยังตกหล่นไม่ครบอารมณ์เหมือนฟังสดใกล้ๆอยู่ดี ดังนั้นนับแต่โบราณกู่ฉินจึงเป็นเครื่องดนตรีของนักปราชญ์นักกวีที่ใช้ เล่นในวงมิตรสหายเท่านั้น ไม่มีการแสดงตามร้านตลาดทั่วไป หากท่านใดคิดจะครอบครองกู่ฉินเป็นสมบัติส่วนตัวแล้วก็จะต้องเตรียมงบไว้ให้มาก เพราะราคาของเครื่องดนตรีชนิดนี้แพงขนาดไปเดินที่จีนถ้าจะซื้อถูกสุดแบบที่ทำมือจาก ของนักดนตรีกู่ฉินต่ำสุดก็ 30,000 อัพ ไม่นับพวกผลิตจากโรงงานที่เสียงเพี้ยนง่าย อายุการใช้งานไม่นานก็พัง มีคำกล่าวว่ากู่ฉินมีงบแสนก็ซื้อแสนไปเลย เพราะจะเป็นเครื่องดนตรีที่ หากเป็นของชั้นดีเสียงจะมีโอกาสเพี้ยนได้น้อยมากๆ ยกเว้นไปเล่นพิเรน กับ กู่ฉินเข้า ยิ่งนานเสียงยิ่งอยู่ตัวนับเป็นคุณสมบัติแปลกๆอันหนึ่ง ส่วนเหตุที่แพงเพราะไม้ที่ทำกู่ฉินชั้นดีปกติต้องไม้ตายแห้งเท่านั้น โดยมากนิยมไม้สนตายแห้ง ยิ่งตายจากฟ้าผ่าตายยิ่งนานยิ่งดี แม้ทุกวันนี้ช่างกู่ฉินที่เป็นยอดฝีมือ ยามลงมือหาไม้ต้องเข้าหากัน อย่างน้อยเป็นเดือนเลยทีเดียว ปัจจุบันของที่ราคา 30,000 กว่าๆนั้นเอง ใช้ไม้ชั้นดีธรรมดามาตัดแล้วแช่น้ำยาพิเศษราว 1-2 เดือนก่อนมาตากแห้งแล้วทำพิณ ถ้าเป็นไม้ตายซากราคาเป็นแสน เพราะไม้ตายซากหายากไม่พอ ยังต้องแกะโครงวางรูปขึ้นแท่น และสายยาก ปกติแม้แต่ยุคนี้ช่างที่เก่งที่สุดทำกู่ฉินชั้นยอดจากไม้ตายซากได้แค่เฉลี่ย 2 ปีต่อ1ตัวเอง คุณน้า หนูเล่นดนตรีจีนเหรอจ๊ะ คุณน้าชอบชอบ หนูเล่นเครื่องอะไรนะจ๊ะ ข้าน้อย กู่ฉินครับ คุณน้า ใช่ไหมจ๊ะ ตัวใหญ่ๆเนาะ สายเยอะๆ เสียงเพราะเพราะบรรเลงได้ไพเราะมากเลย คุณน้าครับ นั่นกู่เจิ้งครับ อ้าวเหรอ มันต่างกันยังไงเหรอ คุณน้าเห็นรูปร่างคล้ายๆกัน คุณน้าแยกไม่ออก บทสนทนาข้างต้นนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตผม และเกิดมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะว่ากู่ฉินนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยเท่าไหร่นัก ที่จริงคนจีนเองก็ยังไม่แน่ใจอะไรคือกู่ฉินกู่เจิ้งนะครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักกู่เจิ้งกันมาก และในละครจีนกำลังภายในส่วนใหญ่เราเห็นกู่เจิ้งมากกว่า หรือบางทีเห็นภาพในละครเป็นกู่ฉิน แต่เปิดเสียงกู่เจิ้งก็มี แต่ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงความแตกต่างของกู่ฉินและกู่เจิ้งแบบคร่าวๆสักหน่อยนะครับ ในภาพนะครับ ตัวแรกคือกู่เจิ้งนะครับ เรามาพูดถึงรายละเอียดความแตกต่างในส่วนต่างๆกันเลยดีกว่า เริ่มที่ขนาดกู่เจิ้งจะมีความยาวประมาณ 160 กว่าเซนติเมตรครับ ส่วนกู่ฉินนั้น มีความยาวประมาณ 120 เซนติเมตร ต่อมาเรื่องของจำนวนสายครับ กู่เจิ้งมีสายมากถึง 21 สาย แต่กู่ฉินมีเพียง 7 สายเท่านั้น และสุดท้ายสิ่งที่กู่เจิ้งมีแต่กู่ฉินไม่มี และสิ่งกู่ฉินมีและกู่เจิ้งไม่มีนะครับ ลองสังเกตดูที่รูปกู่เจิ้งครับ กู่เจิ้งเนี่ยจะมีบล็อกไม้ทั้งหมด 21 อันที่เรียกว่าหยองค้ำสายทุกสายนะครับ เรียงกันลงมาอย่างสวยงาม ส่วนกู่ฉินนั้นเป็นสายเปล่าๆล้างจากหัวไปท้ายเลยครับ ไม่มีอะไรค้ำ ต่อมารูปที่กู่ฉินนะครับ จะเห็นว่าสายด้านบนสายหนึ่งนี่สายนี้สายนอกสุด จะมีจุดขาวๆเรียงกันเป็นถึง 13 จุดนะครับ โดยปกติมักทำจากเปลือกหอยหรือโลหะครับ สำหรับเสียงของกู่เจิ้งและกู่ฉินต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวไปลองติดตามกันดูนะครับ นี่ในรูปนี้คือกู่เจิ้งนะ และนี่คือกู่ฉินนะครับ มาเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกัน เราฟังเสียงกู่ฉินก่อนนะ โอเค นี่คือเสียงของกู่ฉินนะครับ ผมได้เห็นทักษะขอบความสามารถของผู้ที่เล่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกู่เจิ้งกันมั่ง นะครับนี่คือเสียงของกู่เจิ้งนะ สังเกตดูคงพอแยกเสียงกันออกแล้วเนาะทีนี้ลองมาฟังกันแบบกู่เจิ้งถ้ามันมาเล่นเพลงไทยจะเป็นยังไงบ้างลองฟังดู โอเค ที่จบไปนั้นก็คือ กู่ฉิน และกู่เจิ้งนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆตอนนี้ถ้าเกิดได้ฟังตลอดทั้งคลิปแล้วคงจะพอแยกออกแล้วว่ากู่ฉินกับกู่เจิ้งเป็นยังไงนะครับ ที่เราเห็นส่วนใหญ่ในคอนเสิร์ตหรือว่าเอาไป สร้างสรรค์สีสันในวงการเพลงของทั้งไทยและของต่างชาตินะครับ ทั้งจีนอะไรอย่างเงี้ยที่มาเล่นกับออเคสตราส่วนใหญ่จะเป็นกู่เจิงนะครับ ซึ่งเป็น เสียงมันจะมีความสูงความหลากหลายกว่า กู่ฉิงนะครับ ซึ่งกู่ฉิงเนี่ยค่อนข้างจะ น่าจะเล่นยากกว่านะครับ แล้วก็เสียงจะ เรียกว่าจริงๆโน้ตเยอะกว่า แต่ว่าหาคนเล่นยากนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกเสียงได้แล้ว ถ้ามีโอกาสหน้านะครับ ช่วยไปกระจายความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับชมนะครับ สุดท้าย คลิปนี้นะครับ ขอบคุณน้องคนที่มาบอกมากเลยว่า กู่เจิ้งกับกู่ฉิงไม่เหมือนกันนะครับทำให้พี่ได้ความรู้เพิ่มนะ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้ามีติชมยังไงหรือว่ามีความรู้ใดอยากจะแนะนำให้ Song3672 ได้ไปหาเนี่ยลองแนะนำกันมาได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ Song3672 ขอลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ